สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัชพร จรุมเครือ PB 6351199328 วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่ม จะมานำเสนอรายงานกลุ่มวิชา การจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ชื่อรายงาน บริษัท KFC International ประเทศไทย จำกัด โดยมีสมาชิกทั้งหมด 10 คนตามรายชื่อดังต่อไปนี้ คำนำ รายงานเล่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาข้อมูลจากต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ เพื่อศึกษาความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา จุดอ่อน จุดแข็ง สถานที่ เป้าหมาย และเกี่ยวกับการทำงานในธุรกิจนี้ รวมไปจนถึงการส่งอาหารแบบออนไลน์ คณะผู้จัดทำของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า รายงานเล่มนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อทุกท่าน หากเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ค่ะ นี่คือสารบัญนะคะ ที่จะบอกหัวข้อต่างๆ และเลขที่หน้าค่ะ ที่มาของธุรกิจ ธุรกิจไก่ทอด KFC ถูกพบโดยพันเอกฮาแลนด์ แซนเดอร์ ผู้ประกอบการที่เริ่มขายไก่ทอดจากร้านอาหารริมถนนของเขา และเป็นครั้งแรกแฟรนไชส์เกิดในปี 1952 KFC ไก่ทอด เป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมอาหารอย่างรวดเร็ว การกระจายตลาด และเกิดการสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาว่า ผู้พันแซนเดอร์ จากนั้น KFC ได้ทำการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เป็นหนึ่งในเครือข่ายฟาสต์ฟู้ดแห่งแรกที่ขยายไปยังต่างประเทศ โดยเปิดสาขาในสหราชอาณาจักรเม็กซิโกและอเมริกา ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1960 ตลอดถึงช่วงทศวรรษ 1970 และ 80 KFC ประสบความสำเร็จแบบผสมผสานในประเทศ แซนเดอร์เป็นนักการภัตตาหารชาวอเมริกัน ผู้ก่อตั้งไก่ทอดเคนตักกี้ เป็นเครือข่ายร้านอาหารจานด่วนที่มีชื่อเสียงของอเมริกัน เป็นร้านที่มีเครือข่ายขยายไปทั่วโลก จุดเด่นของธุรกิจ คือร้านไก่ทอด KFC มีความน่าสนใจที่วัตถุดิบที่มีความสดใหม่ และการขายอาหารที่มีรสชาติที่ดี แต่ยังรวมไปถึงการบริการที่อบอุ่น ดูแลลูกค้าและใส่ใจลูกค้าอีกด้วย การเลือกซัพพลาย การเลือกซัพพลายหรือบริษัทที่ทำการขนส่งสินค้าให้กับ KFC ทั้งสินค้าวัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการขายดังนี้ สินค้าจำหน่ายจากซัพพลาย 1. ไก่ดิบ 2. เฟรนช์ฟราย 3. นักเก็ต 4. โดนัทกุ้ง วัตถุดิบจากซัพพลาย 1. ผักกาดแก้ว 2. น้ำยำข้าวมันไก่แซ่บ 3. ผงข้าวยำไก่แซ่บ 4. ผักยำ 5. ข้าวคั่ว 6. ชีส วัสดุอุปกรณ์จากซัพพลาย 1. ตองหรือที่คีบ 2. เครื่องทอดไก่ 3. ตู้อบ และยังมีอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ด้านคุณภาพของซัพพลาย สินค้าที่ส่งอยู่ในคุณภาพที่สมบูรณ์ วันหมดอายุ วันผลิตระบุอย่างชัดเจน สภาพภายนอกไม่แตก ไม่ถูกแกะก่อนถึงร้าน ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับซัพพลาย ไม่มีสินค้าขาด ถ้าเกิดสินค้าขาดสต็อก แต่ไม่ได้ขาดการตลาด ควรเลือกสั่งกับซัพพลายบริษัทอื่นแทน จุดเด่นของซัพพลาย อนุมัติรับคำสั่งซื้อไว จัดส่งรวดเร็ว ไร้การทำให้สินค้าเสื่อม ช่องทางการประชาสัมพันธ์ 1. โฆษณาสื่อในระบบข่าวสารของ KFC ออนไลน์ 2. ติดต่อโดยตรงกับบริษัทที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของซัพพลายเอง ทางด้าน location นะคะ ส่วนมากที่ตั้งของร้านนี้จะเป็นจุดที่ผู้คนสัญจรกันเป็นอย่างมาก และเป็นทางผ่านให้ผู้คนเข้าถึงได้ง่าย จะตั้งสาขาอยู่บนห้างใหญ่ๆ และตามปั๊มน้ำมัน โดยมีลูกค้าใหม่ๆ ที่เป็นลูกค้าขาจรแวะผ่านมา เป็นแหล่งรวบรวมผู้คนที่เดินทางมาเที่ยวพบปะ หรือพูดคุยกันในวันสบายๆค่ะ กระบวนการผลิตนะคะ หลังจากที่เราได้เคยลิ้มลองรสชาติของ KFC กันไปแล้ว ก็เข้าสู่ช่วงกระบวนการผลิตอย่างเป็นขั้นตอนที่มีดังต่อไปนี้ ที่มีทั้งส่วนผสมและขั้นตอน ซึ่งดิฉันได้อธิบายมาพอสังเขปในสไลด์นี้ค่ะ สินค้าและแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีดังรูปภาพต่อไปนี้ที่ดิฉันได้นำมานำเสนอ ซึ่งเป็นภาพและแพ็กเกจจิ้งจริงๆ ที่วางขายจำหน่ายในปัจจุบันค่ะ โลโก้ KFC สร้างเป็นโลโก้ลักษณะนี้ เนื่องจากผู้ที่สร้างแบรนด์หรือคิดสูตรไก่ทอด KFC ขึ้นมา คือพันเอกแฮแลนด์ ดีเซนเซอร์ หรือผู้พันแซนเดอร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ และบ่งบอกถึงความเป็นแบรนด์ที่มีประวัติของชีวิตผู้พันแซนเดอร์ กลุ่มเป้าหมายของบริษัท กลุ่มเป้าหมายของบริษัทคือบุคคลทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน ไม่ว่าวัยไหนก็สามารถเข้าถึงได้หมด ช่องทางการติดต่อบริษัท สามารถติดต่อได้ทางช่องทางการโทรได้ตลอดเวลา ซึ่งบริษัทพร้อมที่จะน้อมรับคำติชมของลูกค้า การกระจายสินค้า การดำเนินการเคลื่อนย้ายสินค้าภายในองค์การ และผ่านช่องทางการจัดจำหน่าย เพื่อตอบสนองความต้องการ และสร้างความพอใจให้กับลูกค้า ซึ่งมีการกระจายสาขามากขึ้นเป็นจำนวนมาก ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และใกล้เคียงทางการสั่งซื้อหลายช่องทาง 1. การสั่ง KFC ภายในร้าน ซึ่งมีโปรโมชั่นหลากหลาย และแจกคูปองส่วนลดภายในร้าน 2. การสั่งแบบโทร ลูกค้าจะได้สินค้าที่ได้มาตรฐาน และจะได้สั่งสินค้ากับพนักงานขายโดยตรง ด้วยการพูดคุยและแนะนำโปรโมชั่น สามารถสอบถามได้ 3. เป็นการสั่งโดยที่ลูกค้าไม่ต้องลงจากรถ และไม่ต้องเข้ามาในร้าน 4. การสั่งผ่านแอป GrabFood หรือ Foodpanda เป็นการสั่งสินค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาที่ร้าน เพียงอยู่ที่บ้านใช้แค่โทรศัพท์และแอปพลิเคชัน โครงสร้างองค์การและหน้าที่ความรับผิดชอบ ตำแหน่งในร้าน KFC นะคะ จะมีผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการ หัวหน้าพนักงาน พนักงานประจำ พาร์ทไทม์ พนักงานรับรายการอาหาร พนักงานทำอาหาร พนักงานที่อยู่ในครัว พนักงานดูแลความสะอาด พนักงานส่งอาหาร ซึ่งจะมีขั้นตอนการบริการดังต่อไปนี้ 1. กล่าวสวัสดีลูกค้า 2. ทวนรายการลูกค้า 3. รับเงินทอนเงิน 4. คำกล่าวขอบคุณ ส่วนนี้จะเป็นโครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งดิฉันได้ยกตัวอย่างโครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสถานประกอบการอุตสาหกรรมขึ้นมา โดยมีทั้งเนื้อหา และวัตถุประสงค์ของโครงการครบถ้วนค่ะ สวัสดิการขององค์การที่สำหรับพนักงานประจำ รายชั่วโมงจะได้ชั่วโมงละ 40-49 บาท รายได้เฉลี่ย 10,000 ถึง 12,000 บาท พนักงานส่งอาหารจะได้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาท ถึง 18,000 บาท สวัสดิการของบริษัท ประกันสังคม ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โบนัส วันลาพักร้อน และยังมีอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นบัตรส่วนลดของ KFC ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทาง ปรับเงินเดือนประจำปี และประกันภัยจากรถจักรยานยนต์ ในกรณีที่เป็นพนักงานส่งอาหาร การคัดเลือกบุคลากรนะคะ มีดังนี้ 1. ต้องมีความรู้ 2. ประสบการณ์ 3. เกรดเฉลี่ย 4. ความซื่อสัตย์ 5. ด้านบุคลิก 6. การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 7. ด้านการพูด นี่คือการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการพัฒนาบุคลากรที่ดิฉันได้นำเสนอโครงการพัฒนาบุคลากรพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ซึ่งจะมีเนื้อหาและวัตถุประสงค์ครบถ้วนเช่นกันนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ